ครับวันนี้ผมลูกโดดซาวด์นะครับ วันนี้มาทำระบบให้เฮียโบนะครับ พื้นที่ สวยงามมากนะครับ เอาเครื่องปั่นมา test ระบบนะครับ มาดูกันครับว่า จะเป็นยังไงครับ
Some of our most profound truths can be found in the guidance of others. So I encourage you to enter this time with an open mind. Let's begin by getting comfortable. Find an easy, relaxed position, either seated or laying down, and allow your eyes to close. Take a few moments here to breathe in and out.
โอ้ รุนแรงมากครับ มาดูงานตู้นะครับ เป็น บี วี ของอาจารย์อีท101นะครับ ส่วนตู้เสียงกลางนี้เป็นของพี่ใหญ่เราครับ เอกซาวชัยภูมินะครับ โอ้รุนแรงครับ กระเดื่องจุกๆนะครับ
ซัดขนาดที่ ซัดขนาดที่ดนตรีเขาเดือดยังแข็งเลย
Power เป็น ND 4000 นะครับ ขับข้างละ 4 ดอกนะครับ นี้ขับกลางแหลมนะครับ ระบบ controller เป็นดิจิตอลนะครับ คอร์สซาวเทค
อธิบายเลย เบาอธิบายเลย
อธิบายเลย อธิบายอะไรครับ คุณมาจากไหนครับ
โอ้โหมานำ
คุณทีมงานไหนครับ
เห็นเขาเปิดดังครับแล้วก็เลยขี่รถเข้ามาดูครับ
โอ้โห คุณไม่ได้มากับผมหรอครับ
บอครับบอ
<laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามคลิปหน้านะครับ ตอนนี้เอา power มา test ระบบให้เฮียโบนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะอยู่ที่ อำเภอบำเหน็จเนาะ อำเภอบำเหน็จนรงค์นะครับ ลานมันนะครับ รับซื้อมันสดนะครับ
มันคือ จี้อะไรวะ จี้เลย จี้นำรถไปปะ
นี้ ซับกับ power ก่อนจบคลิปนะครับ มึงยังยับบังอยู่เลยสาวเนี่ย สาวดอกขาด โอ้ ลงทีหลังคากระเพอเลยนะครับ ที่แรกว่าจะตั้งกลางแจ้งนะครับ แต่ว่าดูอากาศฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลานมันนะครับ รับซื้อมันสดทุกชนิดนะครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ช่อง ลูกโดดซาวด้วยนะครับLDS ชัยภูมิ ลูกโดดซาวนะครับ Facebook บุญเหลือพรสันเทีย แล้วก็อีกเฟซลูกโดดซาวนะครับ เบอร์โทร 0901295383 นะครับ รับจัดชุดระบบ เครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับ รถแห่เวทีรับทำระบบทั้งหมดนะครับ จูนตู้ จูน cross จูนดิจิตอลอนาล็อกได้หมดนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ